ครับ สวัสดีครับ บ่าวใต้อีสานใต้เนาะครับ กรีดยางเสร็จแล้วก็มาเลาะเบิ่งน้ำยางเนาะครับ มาเลาะเบิ่งน้ำยางเนาะครับ ว่ามันออกบ่มื้อนี้ เช้าแรกเนาะครับ มีดแรก ฝนตกเนาะ เลยบ่ค่อยได้กรีดเนาะครับ เช้าแรกเนาะครับ เฮาพาไปย่างเลาะเบิ่งเนาะครับ ต้นนี้ก็ออกดีอยู่ครับ ถือว่าออกครับ ทำก้อนถ้วยเนาะ ไปก็ยอดพด เบิ่งต้นใหญ่ต้นนั้นเนาะครับ ต้นใหญ่ ว่ามันสิออกเลยครับ นี่ต้นนี้ ดอกจัมโบ้เนาะครับ หลายครับ นี่กรีดฮอดเนื้อเยื่อแล้วนะครับ นี่ มันจะเป็นลายๆ นะครับ นี่ จะเป็นลายๆ เนาะ ข้างใน พ้นแต่นี่ก็เป็นแกนใหม่เนาะครับ นี่ เป็นแกนใหม่เข้าไปเนาะ ครับ ถือว่าออกอยู่เนาะ มีดแรกนะครับ นี่ ออกหน่อยหนึ่งนะครับ ออกประมาณนี้นะ ยาง 251 เนาะครับ มันพุดหลายวันเนาะ ฝนตก เพิ่งได้มากรีดเนาะครับ แต่ว่าก็ย่อยดีอยู่ พุ้นนะ โอ้ เนี่ย ไอ้เนาะ ประมาณนี้เนาะ ใหญ่ครับ ย่อยดีอยู่ ยางทำขี้เนาะครับ ภาคอีสาน ส่วนมากเขากรีดทำก้อนถ้วยเนาะครับ ยางก้อนถ้วยเนาะครับ ราคาประมาณ ช่วงนี้ประมาณ 30 กว่าบาท ยางมันลงเนาะครับ ยางมันลง ยางมันลง บางต้นก็ออกหลายอยู่ครับ ต้นก็ออกปกติเนาะครับ ยาง 251 บางต้นก็ออกปกติ ออกไวย่อยเร็วเนาะครับ แล้วกรีด บางต้นก็ดึงมีดบ่ทันเนาะครับ อันนี้มีดเดียวนะครับนี่ มีดเดียวเนาะ ฉกออกครับ กรีดถึงเนื้อเยื่อเนาะครับ อันนี้กรีดถึงเนื้อเยื่อเลยเนาะ นี่ ยาง ถ้ากรีดบ่ถึงเนื้อเยื่อยางก็บ่ออกเนาะครับ อันนี้ถ้วย 1.5 เนาะครับ ถ้วยใหญ่กับ 1.30 เนาะ นี่ 1.30 นะครับ กรีดระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ นี่ ระดับเนื้อเยื่อพอดีนะครับ กรีดให้มันได้เสมอแนวจั่งซี้เนาะครับ เอาเบิ่งถ่ายเบิ่งช้าๆ เนาะ ระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ คันพ้นแต่นี้เข้าไปก็เป็นแก่นไม้เนาะครับ เป็นแก่นไม้เนาะ บางต้นก็ออกปกติเนาะครับ ต้นนี้ก็ออกปกติอยู่ ออกปกติเนาะครับ ต้นใหญ่ บางทีต้นใหญ่ก็บ่ออกก็มีเนาะครับ บางทีเนาะ ใหญ่ แล้วแต่ นี่ อู้ ออกหลายอยู่ครับต้นนี้ โอ้ ต้นมันใหญ่ครับ นี่กรีดถึงเนื้อเยื่อเนาะครับ มีดก็ต้องให้คมเนาะครับ มีด คันมีดบ่คมนี่มันสิเป็นขนเนาะครับ วางนี่เนาะ วางเปลือกแดงนี่เนาะครับ คันมีดบ่คมจริงๆ เนาะครับ ก็จะเป็นเปลือกขึ้นเป็นฝอยฝอยฝอยขึ้นมาเนาะครับ มีด ถ้าว่ามีดบ่คมบ่ดีเนาะครับ กรีดยางก็หน้าช้ำหน้าดำเนาะครับ เป็นหน้าดำ หน้าช้ำหน้าดำเนาะครับ ไอ้ตรงที่ถึงเนื้อเยื่อนี่ คันหน้าช้ำมันจะดำเนาะครับ นี่ จะเป็นดำๆ เนาะครับ อันนี้ออกปกติอยู่ครับ มีดแรกเนาะ ห่างหายมาดน อันนี้ออกปกติอยู่ครับ ทางภาคอีสานบางต้นก็สี่มีดเต็มถ้วยเนาะครับ ถ้วยใหญ่ 1.5 เนาะครับ เขาก็เรียกถ้วยเบอร์ 2 บ่ครับ ถ้วยรุ่นจัมโบ้เนาะครับ จะมีจัมโบ้กับเบอร์ 2 เนาะครับ อันนี้บ่แม่นจัมโบ้ ถือว่าออกอยู่ครับ อันนี้จอกเบอร์ 2 นะครับ ครับ ออกปกติ ยาง 251 ครับ ออกปกติเนาะครับ ถึงเนื้อเยื่อเนาะครับ ระดับเนื้อเยื่อพอดีเนาะ มีดก็ต้องคมครับ มีดก็ต้องให้คมเนาะครับ คันกรีดเข้าเลิกๆ คันกรีดเข้าเลิกๆ นี่มีดบ่คมนี่หน้ามันจะช้ำเนาะครับ จะเป็นจ้ำๆ ดำๆ เนาะครับ เป็นหน้าดำครับ ก็ย้อนปกติเนาะ ต้นใหญ่นี่ครับ นี่ต้น ภาคอีสาน บางต้นก็ 4 มีดเต็มเนาะครับ บางต้นก็ 3 มีดเนาะครับ 2 มีดนี่ส่วนน้อยเนาะครับ 2 มีดเต็ม เพราะว่าไอ้นี่มันถ้วยเบอร์เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเนาะ ถ้วย 1.50 เนาะครับ คันเต็มถ้วยนี่ก็ประมาณเกือบ 2 โลเนาะครับ ถ้วยนี่ คันเต็มกิ่งกลมๆ เนาะครับ ก็ประมาณเกือบ 2 โลเนาะครับ นี่ บางก้อนกันพูนๆ ขึ้นไปก็ 2 โลอยู่ครับ เกือบๆ 2 โล ถ้วยใหญ่นะครับนี่ 1.30 กับ 1.50 นะครับ อันนี้ขีดระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ เนื้อเยื่อเขาจะขึ้นเขียวๆ ขึ้นมาเนาะครับนี่ ได้ระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ เขาจะขึ้นเขียวๆ ขึ้นมาเนาะครับ ครับ เนื้อเยื่อพอดีเนาะครับ ยางก็จะออกเสมอเนาะ ยาง ครับ ยางก็จะออกเสมอ กรีดแข้งมีดเนาะครับ กรีดแข้งมีด หน้ายางจะเป็นเส้นนะครับนี่ หน้ายางจะเป็นเส้นนะครับ การกรีดบ่แข้งนี่ หน้ายางมันจะเรียบๆ เนาะครับ ครับ หนึ่งถ้วยใหญ่นะ ก็ถือว่าออกนะครับ ยางภาคอีสานเนาะ เป็นยางพันธุ์ 251 เนาะครับ ยางพันธุ์นี้เนาะ ออกไวเนาะครับ ย่อยไว ออกไวย่อยเร็วเนาะครับ ยางพันธุ์นี้ ยาง 251 บางต้นก็เปลือกแข็งเนาะครับ ส่วนมากจะเปลือกแข็งเนาะ ยาง 251 เนาะครับ พอๆ กันนะครับ ยาง PB 251 เหมือนกันกับยาง PB เนาะครับ PB เขาจะบ่คือยาง 600 เนาะครับ อันนี้ก็ถือว่าเปลือกหนาอยู่เนาะ ถือว่าเปลือกหนาอยู่ครับ มีดเดียว เปลือกหนาอยู่ครับ ยาง 600 ยอดดำเขาจะเปลือกบางๆ เนาะครับ 600 ยอดดำ อันนี้ 251 เปลือกหนาเนาะครับ ถือว่าออกอยู่ครับ ทางภาคอีสานเนาะ นี่ยางบุรีรัมย์เนาะครับ ยางบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ติดกับชายแดนเขมรเนาะครับ ถือว่าออกอยู่ ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากติดตามไว้นะครับ คลิปใหม่ๆ เนาะ ทันคลิปใหม่ๆ เนาะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ